สมมติท่านไหนที่ชอบทานซีฟู้ดก็สามารถมาสั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้เขาเชฟเขากำลัง grill ซีฟู้ดให้อยู่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเส้นพวกสปาเกตตี้นะคะ จะมีเส้นสปาเกตตี้ต่างๆตรงนี้ค่ะ นี่เป็น homemade cheese ใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ครับผมตัวนี้เป็น
ค่ะ
homemade ครับ
นะคะ
ครับ
เป็น beef เป็นเนื้อค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวมาเอานะคะเชฟ ก็รวมได้เรียบูรี่นะคะอันนี้เป็น
ได้ครับ
homemade นะคะ ตอนนี้เชฟกำลังทำให้อยู่ค่ะ
ได้ครับ
เป็นใส่ซอส เอ โอ พี เป็น เอ โอ พี ใช่
นาตาย่ายอกกี้ครับยอกกี้เบค
ว้าว ขอบคุณมากนะคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ Parmesan cheese on top นะคะ นี่นะคะ ว้าว Excellent chef thank you so much my dear ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่องปายพาไปนะคะ วันนี้พี่ปายก็จะพาทุกคนมารับประทานอาหารที่ร้านอาหารโอลิฟนะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารใน TripAdvisor ที่แบบมีความ popular เป็นอย่างมากสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ ซึ่งตอนนี้พี่ปายอยู่ที่โรงแรม เจ ดับเบิลยู เขาหลักรีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ ที่หาดคึกคักนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ปายจะพาทุกคนไปรับประทาน Sunset Barbecue กันนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าที่นี่เขาจะมี selection อาหารอะไรบ้าง และบุฟเฟ่อะไรบ้าง แล้วก็ราคาต่อหัวเท่าไหร่คะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ ตรงบริเวณนู้นก็จะเป็น beach bar นะคะ เราก็เดินไปที่ห้องอาหารโอลิฟค่ะ ซึ่งห้องอาหารโอลิฟนะคะ เปิดตอนหกโมงเย็นนะคะของทุกวันนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นเมนูแล้วก็จะมี wine menu ค่ะ จะเป็น drink list นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Olive Italian เมนูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณภายในห้องอาหารโอลิฟนะคะทุกท่าน ตอนนี้เราไปตรงที่โต๊ะสามสิบค่ะ เรามีน้องพนักงานน่ารักมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นบริเวณภายในนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมารับชมบริเวณภายในค่ะ นี่นะคะเป็นโต๊ะของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะ set up นะคะของ เอ่อเราที่เราทำการ booking แล้วก็จองเอาไว้นะคะ ไป รับชมภายในห้องอาหารนะคะ ซึ่งตรงนี้ ทุกท่านก็สามารถสั่งพิซซ่าได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมี เป็น olive oil นะคะ different type of the olive oil อยู่ตรงนี้ค่ะ มีหลายอย่างเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็น bread นะคะ เป็น collection of bread ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ แล้วนี้ก็จะเป็นพวก fry ต่างๆนะคะ ก็จะมีเป็น chicken Milanese style นะคะ แล้วก็จะเป็น potato and parmesan นี่ค่ะ ส่วนบริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นของหวานนะคะ ถ้าใครเป็นเอ่อเป็นสายเอ่อ sweet tooth หรือชอบของหวานก็สามารถมารับประทานตอนหลังจากทานอาหารคาวเสร็จนะคะ อันนี้ก็จะเป็น marshmallow roasting นะคะ เกิดถ้าท่านไหนชอบทาน marshmallow ก็สามารถมาทำตรง station ตรงนี้ได้ค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะ ก็จะมีผลไม้ตามฤดูกาลเลยค่ะ section ตรงนี้นะคะก็จะเป็น cheese section ค่ะ เป็น cheese section ก็จะมีชีสหลากหลายเลยนะคะ ชีสหลากหลายประเภทเลย นะคะ นี่ก็จะเป็น baked ricotta ค่ะนี่ค่ะ ทุกท่านคะเมื่อเราออกมาจากห้องอาหารนะคะ เราก็ต้องมาโซน station นี้นะคะ สมมติท่านไหนที่ชอบทานซีฟู้ดก็สามารถมาสั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้เขาเชฟเขากำลัง grill ซีฟู้ดให้อยู่นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปลานะคะ ปลานี่คือจะเป็นปลา sea bass นะคะ เป็นปลาทะเลค่ะ นี่นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีน้ำจิ้มหลากหลายเลยนะคะ จะมีเป็นเลมอน แล้วก็เป็นซอสน้ำจิ้มแบบสไตล์ไทยนะคะ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น อาหารของอิตาเลียนนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็ใครถ้าใครชอบเป็น mashed potato ก็ให้มาลองตรงนี้ได้เลยค่ะ mashed potato นะคะ ส่วนบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อประเภทต่างๆนะคะ มีทั้ง เนื้อไก่ มี pork แล้วก็มีตรงนี้เป็นเนื้อ beef ใช่ไหมคะ เป็นเนื้อนะคะ ตรงนี้ก็เป็น beef ค่ะ หรือว่าเป็นเนื้อวัวนั่นเองนะคะ มีไก่เป็น chicken breast อยู่ตรงนี้ ส่วน ตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นของส่วนของอาหารอิตาเลียนนะคะเราก็จะมีเป็นลาซานญ่าประเภทต่างๆเมคาคาเปเซ่ลาซานญ่านะคะอันนี้เป็น vegetarian ลาซานญ่าก็คือตรงนี้ แล้วก็โกนอชี่นะคะ พาสต้า bake แล้วก็คาโบนาร่าสมมุติถ้าท่านไหนที่ชอบอารับประทานพวกพาสต้านะคะหรือว่าลาซานญ่าก็สามารถมา station นี้ได้ค่ะเพราะว่า include ทุกอย่างในของ Sunset Barbecue นะคะทุกท่าน ส่วนตรงนี้ก็ ตรง station ตรงนี้เดี๋ยวเชฟก็เราสามารถมาเลือกได้แล้วก็เชฟเชฟสามารถ cook ให้ค่ะหรือว่าปรุงอาหารให้นะคะคือสามารถมาเลือกได้เพราะว่าเลือกทั้งโกนกชี่หรือว่าเรียวรีนะคะนี่ ประเภทต่างๆอยู่ตรงนี้แล้วก็เชฟสามารถทำให้เราได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเส้นพวกสปาเกตตี้นะคะจะมีเส้นสปาเกตตี้ต่างๆตรงนี้ค่ะ นี่เลยตรงนี้ ทุกท่านค่ะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างสำหรับ Sunset Barbecue นะคะซึ่ง Sunset Barbecue ที่เนี่ยอยากจะบอกว่ามีอาหารหลากหลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบพวก grill seafood หรือว่าเป็นเนื้อเป็นหมูมีชีสมี appetizer มีขนมหวานด้วยนะคะเดี๋ยวพี่ปายจะพาทุกท่านไปชมข้างในแล้วก็อันดับแรกเนี่ยจะพาไปชมตรงที่ main entrance ก่อนนะคะเมื่อตอนมาถึงโอลิฟเนี่ยถ้าไปเข้าเข้าข้างในเนี่ยเราก็จะเห็นอาหารเอ่อเป็น appetizer ต่างๆเซตเรียงรายเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็น main entrance นะคะทุกท่าน ก็เมื่อเข้ามาแล้วนะคะด้านขวามือก็จะมีแบบเขาจะมีการร้องเพลงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว appetizer ต่างๆก็จะมีหอยนางรมนะคะใครชอบหอยนางรมก็สามารถมารับประทานมาตรงนี้ได้เลยแล้วก็มีพวกอ่า balsamic marinade chicken อยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวก appetizer ทั้งหลายเลยแล้วก็มี watermelon อ่า feta cheese อยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ อ่าตัวนี้พี่ปาจะชอบนะคะตัวนี้จะเป็น caprese สลัดนะคะตรงนี้ อร่อยมากตัวนี้ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นสลัดบาร์นะคะ ถ้าใครเป็นสาย healthy ก็สามารถมา รับ มาเอาตรงสลัดบาร์ได้นะคะตรงนี้ค่ะ นี่เป็น homemade cheese ใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ครับผมตัวนี้เป็น
ค่ะ
homemade ครับ
อืม
มันมันจะตอนแรกมันจะไม่เท่าไหร่พอเรากินขนมปังแล้วได้รสชาติกับชีสมันจะเข้ากัน
นะคะโอ้
นะแล้วมันก็จะแบบทานแบบได้เรื่อยๆ
ครับ ทัฟเฟิลครับผม
โอ้
ตัวนี้ของอิตาลีนะครับ
อิตาลีนะคะโอเคค่ะ
ครับ ตัวนี้
ลองได้ลองได้ไหมอะคะพี่
นะครับได้ครับ
ไม่ต้องเยอะนะ ไม่แล้วเขากินยังไงอะ
Special cheese from Italy นะคะ
อ๋อนี่ก็คือ
ตรงนี้ก็จะเป็น homemade Rivery นะคะ ส่วนใหญ่อาอาหารที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Rivery กับเป็นกอนอกชี่เนี่ยจะเป็น homemade ค่ะนะคะ
เป็นซอสอะไรครับ
เป็น Rivery prawn แล้วก็จะเป็น
มีเป็นพาร์เมซานชีสนะครับเป็นครีมพาร์เมซานแล้วก็จะใส่ด้วยทรัฟเฟิล
Ravioli sea bass แล้วก็ตอนนี้เชฟก็ทำให้อยู่
Enjoy ครับ
เชฟเดี๋ยวขอเป็นอันนี้นะ เป็น Rivery sea bass นะ
ครับ
ถ้าเราปนกันได้ไหมอะ
ครับ ได้ครับ mix กันได้
เอ่อเป็น sea bass กับไอตัวเป็น Morning Glory นะ
ครับผม
โอเค โอเค ตอนนี้
เป็นซอสอะไรดีครับ
เอ่อมีอะไรบ้างเอ่ยเบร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 
มี tomato มี bolognese มี cream sauce แล้วก็พวก
อ่ะ
เอ โอ พี เป็นพริกกระเทียมผัดแห้ง
เอา เอ โอ พี
เอ โอ พีโอเคได้ครับเผ็ดมากเผ็ดน้อยครับ
yes ค่ะ เผ็ดมากๆตอนนี้นะคะสักกับเชฟค่ะ
เผ็ดมากๆได้ครับ
มันไม่ได้ปี๊ดก็เผ็ดอันอืมใส่
ครับ แยกได้เลยครับรวมได้
อันนี้นะคะ ก็รวมได้
ได้รวมได้เลยครับ
เรียวรี่นะคะ
ได้ครับ
อันนี้เป็น homemade นะคะ ตอนนี้เชฟกำลังทำให้อยู่ค่ะ
ถ้าเป็นคนไทยก็เป็นพวก เอ โอ พี หรือไม่ก็เป็นอาราบิต้าครับ
อืม
ถ้าไม่กินเผ็ดเป็น tomato sauce ครับ ใช่จะเป็น cream sauce ครับผม ได้ครับสักครู่นะครับ
เชฟน่ารักมากค่ะบริการดีมากเลย
อ่านได้ครับ เป็นซอสอะไรเอ่ย
ก็เราต้องเลือกซอสนะคะ มันจะมีซอสหลายประเภทนะคะ จะมีคาโบนาร่าซอส จะมี เอ โอ พี ซอสนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่พี่ปายเลือกเป็น เอ โอ พี ซอสค่ะ เป็นสไตล์คนไทย ก็เราเป็นคนไทยนะ โอเค อ่ะ นะคะ
ได้ครับ
นี่ค่ะ อุ้ยกลิ่นหอมมากเลย อุ้ยตายแล้ว <laughs> พริกกระเด็นเข้าตา ว้าว
ได้ครับสักครู่นะครับ
โอ้ ว้าว You look delicious.
อ๋อมีแบบเป็นผัดขี้เมาด้วยเหรอวะ
เป็นใส่ซอส เอ โอ พี เป็น เอ โอ พี ใช่ใช่เขามีส่วนผสมของพริกอะไรด้วย ปกติแล้วเหมือนถ้าเป็นคนไทยจะชอบแบบมันมันจะขัดเตียใช่ นี่ค่ะ ว้าว นี่เสร็จแล้วนะคะ โอ้ เดี๋ยวเราไปรับประทานกัน
เป็นลาซานญ่า gnocchi ครับ gnocchi bake
ว้าว
การชีส on top
ขอบคุณมากนะคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ Parmesan cheese on top นะคะ
ครับสักหนึ่ง
นี่นะคะ ว้าว Excellent chef thank you so much my dear
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเมื่อกี้เป็นครีมซอส
Beef เป็นเนื้อค่ะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมองแป๊บ
ได้ค่ะ เดี๋ยวมาเอานะคะเชฟ นี่ค่ะ ก็จะทำให้จริงนะคะ
อ่าเอ้ยเป็นปิกันย่าครับครับผม
ค่ะ นี่เป็นของพี่ปานนะ
แล้วก็ อันนี้เป็นข้าวที่วันจะเป็นอ่า อันนี้จะเป็นอ่าเนื้อข้างใน แล้วก็เป็นปิกันย่า
ใส่ข้างๆก็ได้เชฟใส่แล้ว
อันนี้ราดเป็นซอสอะไรดีครับ
เออ
อ่าซอสกับอ่าบาร์บีคิวซอส
เอาเป็นบาร์บีคิวซอสค่ะ อันนี้เราต้องเลือกซอสด้วยนะคะ ว่าจะรับเป็นซอสไหน ขอบคุณค่ะเชฟ ขอบคุณค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเอา sea bass กัน ขอประทานโทษนะคะ ขอ sea bass ได้ไหมคะ ไว้ข้างๆก็ได้ค่ะ ค่ะ นะคะ เป็น sea bass นะคะ ขอบคุณค่ะเอาสักนิดก็ได้ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะเชฟ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็พาอาหารไปตรงที่ table ที่โต๊ะกันนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะน้องอันค่ะ อาหารมาแล้วนะคะ
จริงๆเราต้องเอาผักมาด้วยนะมันต้องมีผักใช่ไหม
มารับประทานชีสกันนะคะ
มาแล้วไงเพราะว่าปีละเขามีนโยบายเพิ่มเติมให้แล้วเออปีมาด้วยกันพอปีมามาเข้ามาก็หมดเด็กเขาอยู่แต่ตรงเขาคุยอ่ะ
อืม
เออใช่พี่ก็บอกเร็ว
อร่อยมากเลยค่ะ
เราไม่ได้ใส่
ถ้าใครมาที่นี่นะคะ ต้อง
แกชื่อจีจี้อะไรแกชื่อ
อย่าลืมมารับประทาน
เออ
บุฟเฟ่ Sunset Barbecue นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะมีชีสมากกว่า ยี่สิบหก ประเภทค่ะ ต้องมาลองที่ Olive เจ ดับเบิลยู Marriott เขาหลัก Resort and Spa นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะพี่ปายก็ได้รับประทานอาหารที่ห้องอาหาร Olive เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสักพักพี่ปายก็จะกลับไปบ้านนะคะ ก็เกิดถ้าไงสมมติถ้าท่านไหนแวะมาที่โรงแรม เจ ดับเบิลยู Marriott เขาหลัก Resort and Spa ที่คึกคักนะคะ ก็อย่าลืมแวะมารับประทานอาหารนะคะ Sunset Barbecue โดยเฉพาะทุกวันเสาร์นะคะ แต่ว่าต้องเช็คกับทางโรงแรมนะคะว่าสมมติถ้าใครอยากที่จะมารับประทานอาหารที่เนี่ยต้องโทรเข้ามาจองที่โรงแรมค่ะแล้วก็เกิดถ้าไงก็พี่ปายขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ